สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ไม่พลาดทีเด็ดที่ดีแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คัดนะทีเด็ดมาแบบนี้วันละสองตัววันละสองคู่เปอร์เซ็นต์และโอกาสชนะสูงมากๆ ไม่พลาดตามกันมาได้เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เราจะไปที่แชมเปี้ยนชิพนะอังกฤษนะครับเป็นเรดดิ้งเปิดบ้านพบแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับสำหรับคู่นี้แข่งตีสองนะฮะสนามก็เมอร์จิสกีสเตเดียมนะครับกรรมการเป็นสตอร์นะฮะถ้าอ่านผิดออกเสียงผิดต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะโอเคไม่เป็นไรสำหรับคู่นี้มาดู guideline กันหน่อยนะล่าสุดเจอกันมาแล้วยี่สิบเกมมีเสมอห้าเจ้าบ้านชนะเจ็ดทีมเยือนแบล็คเบิร์นโรเวอร์เจ้ากุหลาบไฟนะครับเมื่อก่อนเล่นพรีเมียร์ลีกกันนะเว้ยเป็นทีมใหญ่ด้วยนะครับนะก็ชนะแปดนะครับฟอร์มหกเกมหลังล่าสุดนะฮะสำหรับทีมเยือนแบล็คเบิร์นนะฮะฟอร์มดีมากๆเก็บชัยถึงหกเกมไว้ปีนี้มีลุ้นนะมีสิทธิ์ได้เลื่อนชั้นนะถ้ารักษาความต่อเนื่องได้นะครับส่วนเรดดิ้งนะครับปีนี้หกเกมล่าสุดที่ผ่านมาเก็บชัยได้สองเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้ถึงสี่เกมฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็เลยเปิดราคามาที่เจ้าบ้านนะเป็นรองนะครับปปปนะก็เชื่อว่าแบล็คเบิร์นได้เก็บชัยได้นะดูแค่นี้ยังรู้เลยนะแบล็คเบิร์นเหนือกว่านะบอลมันชนะมาต่อเนื่องนะครับคือบรรยากาศในทีมมันก็ดีนะมีความมั่นใจนะครับที่ว่าชนะได้ซ้ำเลย สำหรับผลงานช่วงหลังนะครับเปิดมาหกเกมล่าสุดแบล็คเบิร์นเก็บชัยได้สามเรดดิ้งชนะสามก็ถือว่าผลงานช่วงหลังสูสีกันแต่ผลงานหกเกมหลังล่าสุดดูเจ้าบ้านเรดดิ้งนะแพ้นอตแฮมถึง สี่ศูนย์ น่ะแพ้สตีฟเนิร์ดคาบ้าน สองหนึ่ง นะมีชนะคาร์ดิฟเกมนะสองประตูต่อหนึ่งแพ้แบ็คพูล หนึ่งศูนย์ แพ้ไบรตัน สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ แล้วก็ชนะวีเออวินเบิลดันนะครับสองประตูต่อศูนย์ดูแล้วโดยรวมไม่ค่อยดีนะเก็บชัยได้สองเกมหกเกมหลังเท่านั้นนะครับมาดูแบ็คเบิร์นกันหน่อยทำไมฟอร์มดีจังเจอใครบ้าง ชนะเวสต์บรอมอ่ะ สองหนึ่ง นะเว้ย ชนะฮาร์เทนพูล สี่ศูนย์ นะทีมไม่ค่อยแข็งนะก็ยิงเยอะหน่อยนะครับไปเยือนชนะสวอนซี สามศูนย์ เว้ยเปิดบ้านชนะควีนปาร์คที่เหนียวแน่นไป หนึ่งศูนย์ นะครับชนะลินคอล์น หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปเยือนชนะฮาร์เทนพูล หนึ่งศูนย์ นะครับเก็บชัยทั้งหมดเลยเสียประตูยากด้วยนะเสียประตูแค่ประตูเดียวนะในหกเกมหลังอ่ะเออฟอร์มดีมากนะ ตัว key ของเรดดิ้งเป็นเชนลองนะครับยิงไปหนึ่งประตูลงเล่นสามเกมครับส่วนแบ็กเบิร์นโรเวอร์เป็นลูอิสนะเล่นไปสามเกมยิงไปสองลูกนะแถมมีนะเบนเบเรตันนี่นะสามเกมสองประตูเหมือนกันนะแบ็กเบิร์นน่าเชียร์อ๋ออยู่อันดับหนึ่งนะเล่นไปสามเกมชนะสามนะครับเกมในบ้านชนะสองเกมนอกบ้านชนะหนึ่งนะฮะอยู่อันดับหนึ่งเลยส่วนเรดดิ้งครับแข่งมายี่สิบเกมก็ เอ้ยเรดดิ้งอยู่อันดับยี่สิบนะครับแข่งมาสามเกมนะขออภัยนะฮะแล้วก็ชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้สองเกมนะครับเกมในบ้านเก็บชัยมาได้นะเรดดิ้งในบ้านก็ไม่ธรรมดานะแต่เกมเยือนไม่ดีนะออกไปเล่นเกมเยือนสองเกมแพ้รวดนะชื่อว่าคู่นี้สูสีนะแต่ผมชอบแบ็คเบิร์นนะอยู่ราคาปอได้ครับมีโอกาสเก็บชัยได้สูงเต็มที่ผมคิดว่าเสมอพอปัญหานะยังพอรับได้นะครับคู่นี้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ที่แบ็คเบิร์นโรเวอร์ฮะ ส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นสโต๊กเปิดบ้านพบมิดเดิลสโบคู่นี้แข่งตีหนึ่งถึงสิบห้านะครับสนามก็เบ็ดสเตเดียมนะครับกรรมการเป็นมิเชลนะฮะไมเคิลไมเคิลนะฮะอ่านไมเคิลนะฮะชาวอังกฤษสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสิบแปดเกมเสมอสี่เจ้าบ้านชนะหกทีมเยือนมิดเดิลสโบชนะแปดนะครับฟอร์มของเดอะโบโลหกเกมหลังล่าสุดชนะหนึ่งแพ้สอง แพ้สามเสมอสองฟอร์มไม่ดีเลยส่วนสโต๊กนี่ยิงแล้วนะหกเกมหลังล่าสุดเก็บชัยได้เกมเดียวอีกห้าเกมนี่แพ้รวดนะ <laughs> ฟอร์มไม่ดีนะ สำหรับคู่นี้ผลงานเจอกันมาโบโลดีกว่านะครับมิดเดิลสโบนะชนะถึงสี่ หกเกมหลังมีเสมอเกมเดียวสโต๊กชนะหนึ่งเกมนะครับฟอร์มช่วงหลังสโต๊กไปโดนอะไรมามาดูดิ <laughs> ถึงฟอร์มไม่ดีโดนฮัดเดอร์ฟิลด์ไป สามหนึ่ง โดนมอร์แคม ห้าสาม นะ มีชนะแบ็กพูลเกมนะ สองศูนย์ แพ้มิวอล สองศูนย์ แพ้เฮิร์ต สองหนึ่ง แพ้บริสตอลนะฮะโรเวอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนโบโลล่าสุดล่าสุดนะเสมอเชฟฟิลด์ สองสอง มีแพ้บาสลีคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง นะแพ้ควีนพาร์ค สามสอง เสมอเวสต์บรอม หนึ่งหนึ่ง ชนะมักไซ สองศูนย์ แล้วก็แพ้บาก้านะสามประตูต่อศูนย์คู่นี้สูสีว่ะ ฟอร์มพอกันนะไม่ต่างกันมากเลยนะ ขอดูตัว key หน่อย ตัว key ของสโต๊กเป็นแฮร์ริสันนะสองเกมหนึ่งประตูส่วนโบโลเป็นคิวบานะครับสามเกมสองประตูไอ้ตัวนี้น่าเชียร์ไป นะก็อันดับคะแนนสิบเก้าเจออันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะสโต๊กเปิดบ้านมา ก็เก็บชัยมาได้เลยเว้ย สองศูนย์ นะฮะล่าสุด แล้วก็มิดเดิลสโบแข่งมาสามเกมยังไม่ชนะใครเลยว่ะเสมอสองแพ้หนึ่งนะเกมนอกบ้านก็แพ้มาเว้ยบรรยากาศทีมคงไม่ดีนะสำหรับโบโลวันนี้ราคาเปิดมาสโต๊กก็ต่อปปนะตามทรงนะเล่นในบ้านนะครับดูจากผลงานโดยรวมนะฮะโบโลน่าเชียร์นะ เอาไงดีวะหรือจะลองดีวะลองโบโลปปดีไหม ถ้าเดาสกอร์ เดาสกอร์สโต๊กฟอร์มไม่ดีไหมไม่สองหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งไหม เออมีโอกาสออกเสมอสูงด้วยอ่ะลองที่โบโลแล้วกันนะชอบมิดเดิลสโบนะครับชอบตั้งแต่อยู่พรีเมียร์ลีกแล้วนะฮะคู่นี้เชียร์โบโลได้เลยคือฟอร์มมันสูสีกันนะฮะแล้วอันดับคะแนนใกล้เคียงกันแล้วครับที่ว่าไม่ห่างกันมากมีโอกาสจบเสมอสูงนะก็เชียร์ทีมรองแล้วกันเนาะโอเคชอบที่เด็ดแบบนี้สามารถตามกันมาได้นะครับค่าน้ำดีที่สุดมาเทศนะฮะแล้วก็เปิดทุกคู่เปิดทุกลีกไม่พลาดเลยมาติดไปโนไว้หน่อยครับลุ้นฟุตบอลสนุกอย่างแน่นอนยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ